ก่อนปิดเทอมยังตัวไล่เลี่ยกันเลย มาเจอกันอีกครั้ง เฮ้ย สูงกว่าเราไปได้ยังไงตั้งหลายเซน นี่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแล้วนะคะ ถึงเวลาที่ต้องแก้สถานการณ์กันเร่งด่วน ดังนั้นคลิปนี้พี่หนุ่มจะมาช่วยน้องๆจัดตารางเร่งความสูงช่วงเปิดเทอมกันค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเจ้าตารางเร่งความสูงเนี้ยพี่โหน่งดีไซน์มาสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะคะ ถ้าวัยผู้ใหญ่คืออายุนะยี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ยตารางนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผลนะคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าน้องๆที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นเนี่ยร่างกายของเขาฮอร์โมนภายในของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับวัยผู้ใหญ่ไงอย่างที่เรารู้กันอยู่นะว่าโอกาสความสูงของแต่ละคนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสามปัจจัยด้วยกันนะคะอันดับแรกก็คือโภชนาการอันดับสองฮอร์โมนอันดับสามนี่ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายถ้าน้องทำตามตารางเร่งความสูงนี้นะคะเป็นประจำหนึ่งเดือนให้หลังผลลัพธ์ต้องดีขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคือเมื่อน้องตื่นนอนในตอนเช้าพี่โหน่งอยากให้น้องมีการยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงนะคะถ้าน้องสามารถที่จะจัดเวลาเพื่อที่จะออกกำลังกายได้สักห้าถึงสิบนาทีเนี่ยก็คือโอเคแล้วนะแต่ถ้าไม่มีเวลาประมาณถึงขนาดนั้นเนี่ยน้องจะแกว่งแขนนะบิดซ้ายบิดขวาสักหน่อยก็ยังดีค่ะคือต้องบอกงี้เลยนะคะว่าระดับของโกรทฮอร์โมนที่ร่างกายเราจะผลิตได้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะแต่หลักๆก็คือในเรื่องของการนอนการออกกำลังกายเรื่องของการกินนะคะดังนั้นการที่เรามีกิจกรรมในเรื่องของการออกกำลังกายขยับเขยื้อนมากเนี่ยมันก็จะช่วยที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยนอกจากที่จะสดชื่นแล้วก็เป็นการกระตุ้นระบบภายในของเรานะคะให้สามารถที่จะหลั่งโกรทฮอร์โมนสำคัญสำคัญที่จำเป็นต้องใช้ในการเอ่อเรียกว่าสร้างการเจริญเติบโตให้กับร่างกายนั่นเองค่ะทีนี้ถ้าน้องต้องแบบโอเคอาจจะไม่ได้แบบนั่งรถไปโรงเรียนมีการเดินนะและระยะทางการเดินจากบ้านไปโรงเรียนนี่ก็อยู่ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็โอเคน้องก็สามารถที่จะใช้ในลักษณะของการเดินนั้นทดแทนการยืดเส้นยืดสายก็ได้ค่ะข้อปฏิบัติที่สองก็คือทานอาหารเช้าค่ะคราวนี้เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของอาหารนะคะพี่หน่งจะโฟกัสมากๆเลยก็คือในส่วนของสารอาหารที่มันจำเป็นมากๆกับการเจริญเติบโตของร่างกายเราก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะนี้เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของโปรตีนนะพี่โหน่งมีอยู่คลิปหนึ่งที่สอนน้องในเรื่องของการคำนวณนะปริมาณโปรตีนที่ร่างกายจำเป็นที่จะต้องใช้ในแต่ละวันแต่สำหรับคลิปนี้พี่โหน่งจะเรียกว่าตั้งธงนะให้น้องเลยว่าโอเคนะในแต่ละมื้อน้องจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนนะอย่างน้อยพี่โหน่งพูดถึงอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยยี่สิบกรัมต่อมื้อนี่คืออย่างน้อยนะคะมากกว่านี้ได้ดังนั้นถ้าน้องดูอีกคลิปหนึ่งในเรื่องของการคำนวณโปรตีนที่ร่างกายเราจำเป็นต้องใช้นะประกอบไปด้วยน้องก็สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันจะเกินจากยี่สิบกรัมไปเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นถ้าสามมื้อน้องทานมื้อละยี่สิบกรัมในแง่ของโปรตีนนะก็เท่ากับว่าหนึ่งวันเนี่ยน้องได้รับประมาณหกสิบกรัมเข้าไปแล้วนะคะเอาละค่ะมาดูมื้อเช้าก่อนเลยนะคะมื้อเช้าเนี่ยเออน้องสามารถที่จะได้รับโปรตีนจากหลายแหล่งนะคะจากเดิมที่น้องอาจจะเคยชินให้ทานปาท่องโก๋นะหรือไม่ทานเลยไม่ได้แล้วนะคะน้องลอง เอ่อเริ่มทานอาหารง่ายๆ อย่างเช่นไข่ก็ได้นะคะ หรือว่าหมูปิ้งก็ยังได้อยู่เพราะว่าหมูปิ้งมันก็มีโปรตีนอันนี้เวลาที่เราพูดถึง ยี่สิบ กรัมเนี่ยนะคะ น้องก็อาจจะแบบเฮ้ยมันประมาณแค่ไหน ถ้าทานไข่ก็อยู่ประมาณนะสามฟองเพราะสามฟองหนึ่งฟองมันจะได้โปรตีนหกกรัม ก็สามฟองก็เท่ากับว่าได้สิบแปดสิบแปด กรัมนะคะ แต่ถ้าหมูปิ้งก็ตีซะว่าประมาณสามไม้นะ ต้องเป็นหมูปิ้งแบบลักษณะของหมูปิ้งนมสดนะ ที่มันไม้ใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าเนื้อหมูปิ้งสามไม้ก็จะได้ตัวปริมาณหมูเนี่ยอยู่ประมาณสักร้อยกรัมนะ ในหมูหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรัม ก็ถือว่ามันเกินกว่า ยี่สิบ กรัมที่พี่โหน่งบอกถูกไหมดังนั้นถ้าเราไม่ได้ทานไข่ลวกหรือไม่ได้ทานหมูปิ้งเนี่ยน้องอาจจะจัดเมนูอาหารอื่นก็ได้นะคะ น้องจะทานโจ๊กนะแล้วใส่ไข่เพิ่มหรือจากไข่ใบฟองเดียวก็เบิ้ลเป็นสองฟองก็ได้นะคะ แต่ว่าให้รู้ว่านี่มันมีปริมาณโปรตีนที่น้องจำเป็นที่จะต้องได้รับนะเพื่อให้ร่างกายเอาไปใช้โอเค มาดูข้อสามนะคะ มีอีกสารอาหารหนึ่งที่พี่หน่งอยากจะให้น้องต้องได้รับเป็นประจำเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของกระบวนการสร้างกระดูกก็คือแคลเซียมคราวนี้แหล่งแคลเซียมที่เราจะเรียกว่าหาได้ง่ายนะทานได้ง่ายทานก็อร่อยด้วยก็คือนมนั่นเองนะหลังจากมื้อเช้าสักหกสิบนาทีน้องดื่มนมหนึ่งกล่องเลยค่ะในนมหนึ่งกล่องเป็นกล่อง ยู เอช ดี นะซึ่งจริงๆมันก็มีหลายไซส์นะคะพี่หน่งก็จะ base จากกล่องประมาณนี้ก่อนนะไซส์นี้ซึ่งจะเป็นปริมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะซึ่งนมหนึ่งกล่องเนี่ยมันก็จะมีโปรตีนบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะคะถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยนมโปรตีนจากน้ำนมเนี่ยมันจะน้อยกว่านะคะดังนั้นการที่เราดื่มนมเนี่ยเราคาดหวังในในฝั่งของแคลเซียมมากกว่าด้วยส่วนตัวนะพี่หน่งก็จะเอนเอียงไปทางนมที่มาจากสัตว์มากกว่านะคะเพราะว่ามันมีปริมาณของแคลเซียมตามธรรมชาติอยู่ในน้ำนมนั้นนะคะแต่ถ้าน้องคนไหนที่แบบแพ้นมนะหรือว่าแพ้แลคโตสนะในนมวัวก็อาจจำเป็นที่จะต้องปรับไปทานนมที่มาจากพืชนะคะซึ่งก็จะมีหลากหลายยี่ห้อค่ะก็ลองเลือกกันดูนะคะหรือไม่ก็ต้องทานผักเพิ่มหรือว่าเนื้อสัตว์บางชนิดนะคะที่มีแคลเซียมสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นคือแคลเซียมเนี่ยมันมีอยู่ในอาหารหลากหลายประเภทค่ะดังนั้นใครที่ไม่ได้ดื่มนมก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะเพียงแต่ว่านมเนี่ยมันเป็นรูปแบบอาหารที่เอ่อเราเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้สะดวกดื่มก็อร่อยนะดื่มสะดวกไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงแต่งเพิ่มเติมนั่นเองนะคะในขณะที่เราอยู่ที่โรงเรียนกิจกรรมที่เราทำโดยส่วนใหญ่ก็คือนั่งเรียนหนังสือถูกป่ะนะแต่ถ้ามีคาบไหนที่เป็นวิชาพละเนี่ยกิจกรรมที่เราทำเพิ่มเติมเป็นพิเศษเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นสร้างเจ้าโกรทฮอร์โมนเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเบี้ยววิชาพละค่ะถ้าครูบอกให้วิ่งวิ่งไปเลยค่ะเพราะว่ายิ่งวิ่งก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสที่น้องจะสูงขึ้นนะมาดูข้อที่สี่นะคะมื้อกลางวันค่ะตอนนี้เวลาที่เราทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนเนี่ยน้องๆก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเจอเมนูประเภทก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมข้าวราดแกงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็อร่อยอะค่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยอย่างที่พี่โหน่งย้ำมาก่อนหน้านี้นะคะว่าเราจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนนะอย่างน้อยๆเนี่ยยี่สิบกรัมต่อมื้อดังนั้นนะคะในมื้ออาหารกลางวันที่น้องทานที่โรงเรียนเนี่ยน้องก็ต้องดูนิดนึงแล้วค่ะว่าโปรตีนที่ว่านี้จะมาจากไหน นอกจากเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาก็มีโปรตีนสูงนะคะ สมมติว่าถ้าน้องจะทานอาหารตามสั่งอ่ะแล้วน้องสั่งเป็นข้าวผัดไก่ข้าวผัดหมูเนี่ยน้องก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะมีข้าวมากกว่าหมูใช่ไหมหมูเนี่ยมีไม่กี่ชิ้นนะคะ แต่คราวนี้เรารู้แล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องได้รับปริมาณโปรตีนจากเนื้อหมูเนื้อไก่อ่ะเพิ่มขึ้นนะให้น้องลองสังเกตนะอย่างเช่นแพ็คเนี้ยแพ็คนี้มันเป็นเนื้อหมูบดนะคะ ซึ่งพี่หน่งก็ซื้อมาจากที่ไหนสักแห่งนี้แหละนะซึ่งปริมาณแพ็คนี้มันจะเป็นน้ำหนักอยู่ที่สามร้อยกรัมนะ มื้อหนึ่งเนี่ยพี่โหน่งต้องการให้น้องเนี่ยให้ได้ปริมาณโปรตีนอยู่ประมาณยี่สิบกรัมเท่ากับว่าน้องต้องได้รับเนี่ยหนึ่งในสามนับปริมาณของเนื้อหมูแพ็คนี้หนึ่งในสามนะซึ่งเท่ากับว่าแทนที่จะกินข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่น้องอาจจะต้องสั่งเป็นแบบกะเพราหมูกะเพราไก่หรือเอ่ออะไรดีอะข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเน้นหมูเพิ่มขึ้นคือคือถ้าเอาเนื้อหมูเนี่ยมาอยู่ในถ้วยนี้นะปริมาณหนึ่งร้อยกรัมก็น่าจะประมาณสักครึ่งถ้วยนะครึ่งถ้วยกำลังกำลังโอเคนะแล้วน้องคิดดูสิคะว่าเฮ้ยมื้อต่อไปที่เราจะทานที่โรงเรียนเนี่ยมันได้ปริมาณโปรตีนเนี่ยประมาณนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยจะไปเน้นกับข้าวประเภทหมูทอดกระเทียมพริกไทยเนื้อผัดน้ำมันหอยอย่างเดียวนะไม่ใช่ค่ะนะน้องจำเป็นที่จะต้องทานผักด้วยซึ่งปริมาณผักที่น้องทานก็สามารถที่จะทานสักครึ่งถ้วยนี้ก็ได้ค่ะคือความจริงถ้าน้องทานผักเยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าไม่ใช่ทานผักเยอะมากจนกระทั่งอิ่มแล้วเราก็เลยไม่เหลือที่สำหรับโปรตีนจากเนื้อสัตว์โอเคคราวนี้เราต้องมาจัดสัดส่วนใหม่นะจากเดิมที่เราเน้นข้าวเป็นหลักเราก็กลับมาเน้นที่เนื้อสัตว์มาเน้นที่ผักเป็นหลักนะเราลงมาก็เป็นในส่วนของข้าวน้องอาจจะเติมในไข่ดาวไข่ไข่ต้มด้วยก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะคะอย่างที่พี่โหน่งบอกอะก็คือว่าที่ต้องการคืออย่างน้อยๆนะโปรตีนยี่สิบกรัมต่อมื้อนะเกินกว่านั้นไม่เป็นไรค่ะข้อปฏิบัติข้อที่ห้าถึงเวลาดื่มนมรอบบ่ายค่ะก็อาจจะรอหลังจากที่เราทานอาหารกลางวันไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะหรือว่าช่วงที่มีพักเบรกอะไรอย่างนี้นะคะก็ดื่มนมไปอีกหนึ่งกล่องนะคะเพื่อให้ได้รับแคลเซียมเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะข้อที่หกนี้นี้ห้ามพลาดเลยค่ะเพราะว่าหลายๆคนนะหลังจากที่เลิกเรียนก็จะหิวค่ะอยากจะกินขนมนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างถูกไหมคะพี่โหน่งอยากจะให้น้องเนี่ยให้รางวัลกับตัวเองนะในฐานะที่เราโอ้โหพยายามที่จะปฏิบัติตามตารางมาตั้งแต่เช้านะคราวนี้เนี่ยถึงเวลาที่น้องจะทานอะไรที่มันจุบจิบได้บ้างแต่ต้องมีเงื่อนไขนะคะก็คือห้ามขนมถุงค่ะนะขนมถุงๆที่เป็นห่อๆนะซื้อจากร้านสะดวกซื้อได้งดนะคะแล้วก็อันดับที่สองก็คืองดเครื่องดื่มที่เป็นประเภทแบบชงใส่น้ำตาลใส่น้ำหวานใส่น้ำนมข้นอะไรเยอะๆนี่คืองดนะคะคือน้องอาจจะทานขนมหรือ snack ง่ายๆอะไรก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าเลี่ยงสองข้ออย่างที่พี่โหน่งแนะนำก่อนหน้านี้แต่ถ้าน้องมีน้ำหนักตัวเกินนะเราจำเป็นที่ต้องควบคุมน้ำหนักหน่อยถูกไหมดังนั้นแทนที่จะเป็นขนมเนี่ยน้องก็อาจจะต้องเปลี่ยนแนวนะคะทานผลไม้แทนนะหรืออะไรที่ไม่มีน้ำตาลเยอะเกินไปไม่มีแป้งมากเกินไปอดไว้หน่อยนะคะเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยสูงให้เต็มที่นั่นเองข้อที่เจ็ดหลังจากที่น้องกลับมาบ้านแล้วเนี่ยพี่โหน่งเชื่อว่าหลายคนก็จะไปเคลียร์เรื่องการบ้านก่อนเรื่องโปรเจกต์ต่างๆที่อาจารย์สั่งงานมานะคะซึ่งโอเคเลยควรทำนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปเล่นอย่างอื่นนะไปเล่นเกมไปดู YouTube นะพี่โหน่งอยากให้น้องจัดเวลาสำหรับการออกกำลังกายนิดนึงนะคะคือช่วงเวลาที่น้องออกกำลังกายหลังจากที่กลับมาบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบเออใกล้กับมื้อเย็นถูกไหมซึ่งพี่โหน่งก็จะแนะนำให้น้องออกกำลังกายก่อนที่จะทานอาหารเย็นนะเพราะว่าเราออกกำลังกายเสร็จอาจจะพักสักประมาณสิบนาทีสิบห้า สิบห้านาทีก็สามารถที่จะทานข้าวเย็นได้เลยแต่ถ้าน้องทานอาหารเย็นก่อนเนี่ยแล้วจะมาออกกำลังกายหลังอาหารเย็นอ่ะเราจำเป็นที่ต้องแบบเรียกว่าเว้นช่วงหน่อยนึงนะประมาณสักเนี่ยเก้าสิบนาทีหรือสองชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายเนี่ยย่อยอาหารให้เรียบร้อยก่อนพี่โหน่งอยากให้น้องเนี่ย มีเวลาประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะในการออกกำลังกายถ้าใครเนี่ยสามารถที่จะจัดสรรเวลาได้มากกว่านี้ก็คือจัดไปเลยนะคะการออกกำลังกายในช่วงบ่ายเนี่ยขอให้เน้นๆเลยนะคะก็คือการออกกำลังกายที่เรียกเหงื่อดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนในช่วงเช้าที่อาจจะเป็นแค่ยืดเส้นยืดสายนิดๆหน่อยๆนะคะช่วงบ่ายเนี่ยพี่โหน่งก็อยากจะให้น้องลองจัดโปรแกรมการออกกำลังกายเรียกเหงื่อก็ประเภทวิ่งปั่นจักรยานนะคะกระโดดตบกระโดดเชือกนะสลับกันไปมาค่ะนะคะแล้วแต่ว่าเอ้ยเราชอบอะไรอย่าอย่ายึดที่อันใดอันหนึ่งนะแต่ว่าหลังจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ยให้มีการยืดนะยืดเส้นยืดสายยืดลำตัวยืดกระดูกสันหลังซึ่งน้องสามารถที่จะอ้างอิงจากคลิปคลิปหนึ่งของพี่โหน่งที่ห้าท่านะออกกำลังกายอยู่บ้านนะหรือว่าเก้าท่าเออชนะกรรมพันธุ์เจ้าเก้าท่ามันอาจจะหลายท่าไปนิดนึงนะไม่ให้น้องจำเยอะก็มาดูที่ห้าท่าพอก็ได้ค่ะมันก็จะช่วยให้น้องสามารถที่จะยืดกระดูกเพิ่มความแข็งแรงให้กับเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆซึ่งถ้าร่างกายเราเนี่ยมีการออกกำลังกายแบบลักษณะนี้มันจะช่วยเพิ่มโอกาสให้กระดูกของเราเนี่ยเติบโตได้ดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นอย่าพลาด session การออกกำลังกายช่วงบ่ายสำหรับข้อที่แปดถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะคือเมนูหลักๆเนี่ยก็จะเน้นที่โปรตีนเน้นผักเป็นหลักนะคะหลังจากที่เราคุยไปทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันพี่โหน่งคิดว่าน้องๆพอเห็นภาพแล้วในเรื่องของเวลารับประทานอาหารเย็นก็ถ้าเป็นไปได้อย่าให้เกินหกโมงครึ่งค่ะมาดูข้อที่เก้าจะเป็นช่วงเวลาของการดื่มนมก่อนนอนค่ะก็จะต้องดื่มนมก่อนที่จะเข้านอนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะนั้นก็ในช่วงเวลาสักสองทุ่มครึ่งไม่เกินสามทุ่มเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่น้องดื่มนมอีกหนึ่งกล่องเห็นไหมแค่นี้น้องก็ดื่มนมวันละสามกล่องเข้าไปแล้วมาดูข้อปฏิบัติข้อที่สิบอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะก็คือน้องจำเป็นที่จะต้องเข้านอนไม่ดึกจนเกินไปนะคะหลายคนจะเคยชินกับการเข้านอนประมาณสักโอเคไม่เกินสามทุ่มบางคนอาจจะไม่เกินสี่ทุ่มนะคะคือพี่โหน่งอยากจะเน้นว่านี่คือโมเมนต์ที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าการที่น้องเข้านอนไม่ดึกจนเกินไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้การผลิตเจ้าโกรทฮอร์โมนเนี่ยทำงานได้เต็มที่เพราะว่าโกรทฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยนะคะจะผลิตดีมากๆในช่วงเวลานอนนะในช่วงที่น้องเข้าสู่กำลังอยู่ในช่วงของวัยรุ่นแบบนี้เนี่ยนะคะมันเป็นโอกาสดีค่ะเพราะว่าเมื่อน้องเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ปริมาณที่ร่างกายจะผลิตโกรทฮอร์โมนได้ในช่วงระหว่างหลับเนี่ยมันไม่เท่าวัยรุ่นอยู่แล้วนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมช่วงวัยรุ่นเนี่ยร่างกายถึงเติบโตเร็วมากดีมากแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญว่าทำไมน้องจำเป็นที่จะต้องเข้านอนไม่ดึกก็คือ ร่างกายของเรานะกระบวนการสร้างกระดูกมันเกิดขึ้นในช่วงที่ระหว่างที่เราหลับด้วยดังนั้นการเข้านอนไม่ดึกเกินไปเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้น้องเนี่ยมีโอกาสเพิ่มการเจริญเติบโตและที่สำคัญถ้าพรุ่งนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์น้องก็ต้องไปโรงเรียนถูกไหมดังนั้นอย่านอนดึกค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือสิบข้อปฏิบัติที่น้องสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้อย่างสบายเลยค่ะถ้าน้องลองสังเกตให้ดีนะทั้งสิบข้อที่พี่โหน่งไล่มาเนี่ยน้องสามารถที่จะแบบทำได้แบบไม่ยากนะไม่ได้ฝืนอะไรเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีแบบเหมือนตารางล็อกของมันว่าเฮ้ยเราควรที่จะทำอะไรแล้วถ้าเป็นเรื่องกินเราควรที่จะกินอะไรนะทั้งตารางที่พี่โหน่งไล่มาทั้งหมดทั้งสิบข้อนี้มันครอบคลุมในเรื่องของอาหารเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเพิ่มระดับของฮอร์โมนสำคัญสำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราได้ประโยชน์เต็มที่แล้วนำไปใช้ในการสร้างการเจริญเติบโตเพราะนั้นพี่โหน่งไม่อยากให้น้องพลาดโมเมนต์นี้ค่ะในช่วงที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโตเนี่ยมันเป็นช่วง prime time ที่สุดแล้วนะคะถ้าน้องพ้นยี่สิบไปแล้วแล้วน้องค่อยแบบมาแบบฟิตน่ะมาฮึดตอนนั้นเนี่ยน้องก็อาจจะยังสูงได้อีกแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น่ะที่มันจะเพิ่มขึ้นมันจะได้ไม่มากนะโอกาสมันไม่ได้เยอะเท่ากับช่วงที่น้องแบบพยายามเต็มที่ในช่วงของวัยรุ่นดังนั้นใครที่ความสูงชะลอตัวเปิดเทอมมาแล้วเจอเพื่อนเฮ้ยเขาสูงกว่าน้องบอกตัวเองเลยค่ะว่าน้องยังมีสิทธิ์ยังมีโอกาสที่จะสูงเพิ่มได้อีกแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจะไม่ได้เกิดจากความบังเอิญค่ะวินัยของน้องการลงมือทำของน้องจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับร่างกายของน้องค่ะหลายคนเขาทำได้น้องก็ต้องทำได้ค่ะสู้ๆนะคะพี่โหน่งเป็นกำลังใจให้ก่อนจากพี่โหน่งมีคลิปหนึ่งมาแนะนำนะคะน้องๆคนไหนที่สงสัยว่าเอ๊ะกระดูกของเราเนี่ยปิดแล้วหรือยังมีวิธีเช็ควิธีสังเกตยังไงดูคลิปนี้เลยค่ะจะทำให้น้องเข้าใจเรื่องของกระดูกปิดและจะได้เตรียมพร้อมให้ดีมากขึ้นนะคะแล้วมาเจอกันใหม่กับพี่โหน่งสังเวียนสูงวัยในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ